เป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดนักเรียนของคนไทยในสายตาของชาวต่างชาติครับ เขาก็สงสัยว่าทำไมชุดนักเรียนไทยนะถึงเหมือนกันหมดเลยทั้งประเทศ แล้วทำไมดูทุกคนจะภูมิใจกับสิ่งนี้ เขาก็เป็นชาวอเมริกันครับ เขาบอกว่าตอนที่มาไทยครั้งแรกก็ตกใจอยู่สองรอบเลยเกี่ยวกับของเรื่องของนักเรียน รอบแรกก็คือตกใจที่ทุกคนน่ะใส่ชุดเหมือนกันเป๊ะ เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงน้ำเงิน หรือไม่ก็กระโปรงน้ำเงิน กางเกงสีน้ำตาลก็มี ถุงเท้ายาวรองเท้าก็แบบเดียวกัน เป๊ะยิ่งกว่ากองทัพ ส่วนตกใจรอบที่สองก็คือเรื่องที่ทุกคนนะดูชินกับมันมาก บางคนก็ดูภูมิใจที่ได้ใส่มัน ในอเมริกาชุดนักเรียนมันไม่ใช่เรื่องปกติ เด็กส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดธรรมดาไปโรงเรียน ชุดใครชุดมันเลย จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีน รองเท้าผ้าใบไปอะไรงี้ก็ไม่มีใครว่า ก็จะมีเฉพาะบางโรงเรียนเอกชนเท่านั้นที่บังคับยูนิฟอร์ม คือต้องเป็นโรงเรียนของผู้ดี ซึ่งเด็กส่วนมากก็ใส่กันบ้างบ่นกันบ้างไม่อยากจะใส่ แต่ที่ไทยชุดนักเรียนนี่ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวัยรุ่น บางคนก็ยังเก็บเอาไว้ถ่ายรูปเล่นตอนโตด้วยซ้ำ ผมเริ่มสงสัยว่ามันเป็นเรื่องของความเคยชิน วินัยหรือว่าวัฒนธรรม เขาก็เล่าให้ฟังว่าผมน่าเคยถามเพื่อนคนไทย ว่าทำไมทุกคนถึงต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันด้วย เขาก็ตอบว่าส่วนหนึ่งก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม ไม่ต้องมีใครมารู้สึกว่ารวยกว่าจนกว่า อันนี้ผมก็พอเข้าใจ แต่ว่าในไทยนะการแบ่งแยกชนชั้นดูเหมือนมันอาจจะเกิดง่ายกว่าที่อเมริกา แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองเห็นเลยผมว่าชุดนักเรียนเป็นเหมือนตราสัญลักษณ์ว่าเราเป็นคนดีเชื่อฟังและกำลังอยู่ในเส้นทางที่สังคมคาดหวัง ก็คือการเรียนให้จบมีอนาคต ผมเคยเจอผู้ปกครองคนหนึ่งที่พูดประโยคสะเทือนใจว่า ไม่เป็นไรหรอกแค่ลูกได้ใส่ชุดนักเรียนน่ะก็เหมือนกับว่าได้ก้าวข้ามรุ่นพ่อแม่แล้ว ผมฟังแล้วก็อึ้งเลย นั่นสิ แล้วผมก็มาคิดถ้าผมมีลูกแล้วลูกผมได้ใส่ยูนิฟอร์มของโรงเรียน ผมมีความรู้สึกปลาบปลื้มเหมือนกันนะ พ่อแม่บางคนนี้ก็อาจจะไม่เคยได้ใส่ชุดนักเรียนไง ทีนี้พอมาเห็นลูกตัวเองได้ใส่ก็คือ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งเลยอะแบบว่าจะดื้อจะซนจะนิสัยยังไงก็ช่างเถอะ แต่ว่าเวลาไปเรียนเนี่ยใส่แค่ชุดนักเรียนแค่ช่วงนั้นน่ะได้ไหม ใส่ให้พ่อแม่ภูมิใจหน่อยไม่ต้องมาช่วยพ่อแม่หาเงินหรอกอะไรประมาณนั้น แล้วเขาก็บอกต่อว่าบางทีก็ตลกดีเหมือนกัน เคยเห็นนักเรียนไทยใส่ชุดนักเรียน แต่ว่าพอเลิกเรียนปุ๊บกลายร่างเลย เปิดกระดุมสองเม็ดดึงกระโปรงสั้นขึ้นอีกนิดนึง ใส่ผ้าใบแฟชั่นแทนรองเท้าหนังก็มี เอ๊ะเดี๋ยวนะรองเท้าหนังมันใช่เหรอเนี่ย เขาอาจจะเห็นไกลๆไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าตลกสุดเลยก็คือชุดลูกเสือ คนไทยน่ะจริงจังกับการเรียนลูกเสือแบบที่ฝรั่งไม่เข้าใจเลย ในอเมริกาเราก็มีบอยสเกาต์แต่ว่าเราไม่ใส่ชุดไปโรงเรียนนะ ไม่มีพิธีเชิญธงทุกสัปดาห์ ตอนที่เห็นเด็กใส่หมวกลูกเสือผ้าพันคอ ใส่ครบเซตเพื่อที่จะเดินไปโรงเรียนน่ะ ผมถามอย่างจริงจังเลยว่าวันนี้จะไปตั้งแคมป์เหรอ แล้วก็โดนหัวเราะใส่ มีหลายครั้งที่ผมเห็นเด็กใส่ชุดลูกเสือแบบครบเซตเพื่อที่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ไปโรงเรียน บางคนพกอาวุธไปด้วย บางคนก็ต้องถอดหมวกเก็บไว้ที่ตะกร้าหน้ารถก่อน ดูเหมือนพวกเขากำลังจะไปชุมนุมเพื่อที่จะต่อสู้กับอะไรสักอย่าง ผมก็ว่าดูน่ารักไปอีกแบบ สิ่งที่ผมยังไม่แน่ใจเลยก็คือชุดนักเรียนไทยน่ะมาช่วยลดความเหลื่อมล้ำจริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่เครื่องมือควบคุมพฤติกรรมที่ทำให้เด็กไม่ต้องคิดนอกกรอบ บางโรงเรียนถึงขั้นมีระเบียบว่ากระโปรงต้องยาวถึงเข่า ต้องถุงเท้าขาว รองเท้าดำ ไม่มีลวดลาย ผมต้องสั้นห้ามย้อมสี คือมันเยอะมากจนผมน่าแอบสงสัยว่านี่เด็กไทยมีสิทธิ์เลือกความเป็นตัวเองได้แค่ไหนกันแน่ แต่ในฐานะที่มีหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมปะปนกันอยู่ในประเทศของผม ผมก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าประเทศไทย มีวัฒนธรรมดั้งเดิมมาแต่ยุคโบราณเหมือนกับของญี่ปุ่น การใส่ใจกับเรื่องกฎระเบียบเครื่องแบบนี้ก็เลยน่าจะกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญของสองประเทศนี้ กลับกันถ้าจะมาถามหาเอกลักษณ์ของนักเรียนในโรงเรียนของประเทศผม ผมก็ไม่มีอะไรที่จะบอกเป็นเรื่องเป็นราวได้ เพราะว่ามันก็ดูไม่มีวัฒนธรรมอะไรเลยจริงๆ ไม่มีเรื่องอะไรให้พูดถึง พอมาคิดได้แบบนี้ ผมก็เริ่มอยากจะให้ลูกผมเข้ามาเรียนที่โรงเรียนประเทศไทย ได้สัมผัสเครื่องแบบชุดนักเรียนกฎระเบียบของโรงเรียนสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ก็มีวัฒนธรรมแปลกๆตามมาอยู่เหมือนกัน อย่างเรื่องที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือการถ่ายรูปชุดนักเรียนในวันสุดท้าย เด็กมัธยมปลายจะให้เพื่อนเซ็นเสื้อ เขียนคำอวยพร เขียนลายเซ็นเหมือนกับบันทึกความทรงจำ ตอนที่เห็นครั้งแรกผมก็นึกว่าเขากำลังจะไปเข้าค่ายหรืออะไรสักอย่าง แต่ก็พอเข้าใจว่านั่นคือวันสุดท้ายในชุดนักเรียน ผมน่าซึ้งมากเลย เพราะว่านั่นไม่ใช่แค่เสื้อธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ในวันสุดท้ายมันกลายเป็นเครื่องหมายของวัยเยาว์ที่กำลังจะจบลง ผมไม่แปลกใจเลยที่ชุดนักเรียนของไทยเนี่ยถูกใจชาวอเมริกันมาก หลายๆคนซื้อไป เพราะว่าเขาไม่เคยมีโอกาสจะได้สัมผัสมัน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวอเมริกันครับ เขาก็ชอบเรื่องของชุดนักเรียนไทยนี่แหละ ทีนี้มาฟังความเห็นชาวญี่ปุ่นกันบ้าง เขาบอกว่าชุดนักเรียนไทยนะมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ญี่ปุ่นไม่มี ตอนที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก ก็ได้เจอนักเรียนเดินอยู่ตาม บี ที เอส แล้วก็แอบสะกิดแฟนว่า ดูสิ น่ารักดีนะ เพราะว่าชุดนักเรียนของไทยนะมันมีเสน่ห์เฉพาะตัวสูงมาก ดูสะอาดเรียบร้อย แล้วก็มีความภูมิฐานนิดๆ แม้จะเป็นแค่ชุดนักเรียนธรรมดา ที่ญี่ปุ่นนะก็มีชุดนักเรียนเหมือนกัน แต่ก็จะเน้นแนวแฟชั่นมากกว่า โดยเฉพาะชุดนักเรียนผู้หญิงนะก็จะออกแนวเซเลอร์มูน กระโปรงจีบ เสื้อคอปกผูกโบ แต่พอมาเห็นของไทยมันคนละอารมณ์กันเลย ของไทยจะดูจริงจังแล้วก็สุภาพกว่า เหมือนกับจะสะท้อนว่าโรงเรียนเนี่ยคือสถานที่สำคัญ เพราะว่าการเป็นนักเรียนคือความรับผิดชอบ สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุดก็คือ ตอนที่ได้ไปงานวันจบการศึกษาของหลานคนไทย ทุกคนนะยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย แล้วก็เขียนข้อความลงบนเสื้อกัน มันอบอุ่นมาก เหมือนเสื้อตัวนั้นกลายเป็นสมุดบันทึกชีวิต ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ที่ญี่ปุ่นนะ เราไม่ได้เขียนลงเสื้อกันแบบนั้น บางทีเราก็ยังใส่ชุดธรรมดาในวันจบอีกด้วย ในความรู้สึกของฉัน ฉันรู้สึกว่าชุดนักเรียนไทยดูมีวินัย เด็กๆต้องแต่งตัวเรียบร้อย เช็คผม เช็ครองเท้า เช็คถุงเท้าทุกวัน มันอาจจะดูเข้มงวดสำหรับบางคน แต่ฉันว่านี่คือมันช่วยฝึกความรับผิดชอบของเด็กในแบบที่ญี่ปุ่นยังขาดอยู่ บางทีแฟชั่นมากเกินไปก็ทำให้เราเสียจุดโฟกัส แต่ของไทยน่ะฉันรู้เลยทันทีว่าใครคือนักเรียนแค่มองจากไกลๆ อ่าขนาดคนญี่ปุ่นเขายังชอบชุดนักเรียนไทยเลย คนต่อมาเป็นชาวเม็กซิโกครับ เขาบอกว่า ชุดนักเรียนไทยนี่คือสิ่งที่บ้านผมไม่มี และผมก็รู้สึกอิจฉานิดๆด้วยซ้ำ ผมโตมาในเม็กซิโกที่โรงเรียนรัฐแทบจะไม่มีใครใส่ชุดนักเรียนเลย ทุกคนจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนส์รองเท้าผ้าใบ แล้วก็มาเรียนกันแบบสบายๆ มันก็ดีนะในแง่ของเสรีภาพนะแต่มันก็แย่ในแง่ของความแตกต่างทางฐานะ ในเม็กซิโกมีการกลั่นแกล้งกันสูงมาก แม้แต่เด็กที่เพิ่งจะเข้าโรงเรียนมาใหม่ๆ เมื่อได้มองจากเสื้อผ้าที่สวมอยู่ ไม่มีแบรนด์เสื้อผ้าเก่า คุณนั่นแหละเตรียมถูกแกล้ง ในเมื่อเสื้อผ้ายังหาดีๆไม่ได้ แล้วจะมีปัญญาอะไรมาสู้กับพวกเรา อันนี้คือมุมมองของเด็กในสมัยนั้น ตอนที่ผมมาอยู่ในไทยนะผมเห็นเด็กๆแต่งตัวเหมือนกันหมด เดินเข้าโรงเรียนกันเป็นกลุ่มเลย แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่มันเท่ดีนะ มันเหมือนสังคมที่บอกว่าในห้องเรียนนะเราทุกคนเท่ากัน ผมก็เลยลองถามเด็กแถวๆนั้นดูว่าชอบใส่ชุดนักเรียนไหม เด็กบอกว่าก็ไม่ได้ชอบมากนะ แต่ถ้าให้เลือกชุดเองทุกวันก็จะขี้เกียจคิด ผมน่าขำเลยเพราะว่านี่มันจริง ที่เม็กซิโกเด็กหลายคนต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่บ่อยๆ เพื่อไม่ให้ซ้ำเพราะว่าเด็กจะจับตาดูกัน และมันกลายเป็นการแข่งขันกันแบบไกลๆ ซึ่งมันไม่น่ารักเลยสำหรับเด็กในวัยนั้น ผมไม่แน่ใจว่าในตอนนั้นเรากำลังปลูกฝังอะไรให้กับเด็ก สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างในไทยเลยก็คือ ชุดนักเรียนไทยนะไม่ได้เน้นแฟชั่น เน้นความเป็นระเบียบอย่างเดียว คุณอาจจะคิดว่ามันน่าเบื่อ แต่พอคุณโตขึ้นนะ คุณจะรู้เลยว่าความเป็นระเบียบนี่แหละสร้างนิสัยคนได้ และผมก็อยากจะบอกว่าชุดนักเรียนหญิงไทยมันดูเท่มาก เหมือนเครื่องแบบนักรบทางการศึกษา เวลาที่เห็นเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีน้ำเงิน เสื้อเชิ้ตขาว ถือกระเป๋าผ้าใบใหญ่ๆ แล้วก็เดินอย่างมั่นใจ ผมรู้สึกว่าเขาน่ะมีพลังในตัวที่คนอื่นไม่เห็น ผมก็ไม่เคยคิดนะว่าจะอิจฉาเรื่องชุดนักเรียนได้ แต่พอได้มาเห็นของจริงแล้วผมก็รู้สึกเลยว่าการแต่งตัวเหมือนกันไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อเสมอไป อ่าแล้วก็จบความเห็นของชาวอเมริกัน ชาวญี่ปุ่น แล้วก็ชาวเม็กซิโก ก็เขามีความรู้สึกกันแบบนี้กันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับชุดนักเรียนไทย ส่วนตัวผมนะ ให้ลดรูปแบบของชุดนักเรียนลงหน่อย มันชุดหลากหลายเกินไป แต่ว่าอยากให้มีชุดนักเรียนเหมือนเดิมนะดีแล้ว ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ